สวัสดีนักเรียนป .6 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่เรื่องเดิมนะครับ คือการบวกการลบเศษส่วนนั่นเองนะครับเอามาทบทวนเลยนะครับกฎการบวกการลบเศษส่วนว่าอย่างไรแล้วจำได้ไหมต้องจำได้แล้วนะครับ คือการทำส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะครับ ส่วนอยู่ด้านล่างนะครับ จะบวกจะลบได้ตัวล่างต้องเป็นไงกันต้องเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันบวกลบได้ไหมไม่ต้องบวกลบมานะครับ เพราะว่าถ้าบวกลบมาก็ผิดนั่นเองนะครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน แต่ถ้าเจอจำนวนคละถ้ามีจำนวนคละให้ทำไงก่อนลูกให้กินไอติมวอลก่อนให้คูณแล้วบวกก่อนโอเคนะครับ ดังนั้นเอาไปลองดูตัวอย่างเลยนะครับ จงแสดงวิธีทำหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ครับ ข้อ1ครับเศษ7ส่วน8บวกกับ1เศษ2ส่วน3นะครับ วิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับ ทบทวนกฎการบวกการลบเศษส่วนว่าไงลูกบวกลบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมเช็คส่วนครับ ข้อนี้ลองดูส่วนสิ อันนี้ส่วน8อันนี้ส่วน3ครับส่วนมันเท่ากันไหมส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมครับถ้าไม่เท่ากันแบบนี้บวกลบเลยได้ไหมไม่ได้นะครับ หน้าที่หนูต้องทำไงครับทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้ใครช่วย ใช้คอรนอช่วยว่าไงคอรนอหารสั้น2ตัวใดๆครับก็หารสั้น8กับ3เช็คสิครับเลขอะไรหาร8หาร3ลงตัวที่ไม่ใช่1มีไม่มี คำตอบคือไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีคอรนอทำยังไงลูก ก็เอามาทำไงกันครับเอา8เอา3มาคูณกันเลยโอเคนะครับ ดังนั้น จะสรุปได้ว่าข้อนี้คอจุดรอจุดนอจุดคือ8คูณใคร8 3 8 3เท่าไหร่8 3 24นั่นคือเป้าหมายของเรานะครับ ว่าข้อนี้ต้องทำตัวส่วนตัวล่างให้กลายไปเป็น24โอเคนะครับอ้าวแบ่งครึ่งนิดนึงนะครับ เศษ7ส่วน8บวกกับ1เศษ2ส่วน3นะครับ ตอนนี้ได้เป้าหมายแล้วต้องทำส่วนเป็น24แต่เราเจออะไรในโจทย์ เราเจอตัวนี้ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือจำนวนคละใช่ไหมครับจำนวนคละบวกลบเลยได้ไหมไม่ได้ครูบอกแล้วถ้าเจอจำนวนคละให้คูณแล้วบวกคูณแล้วบวกก่อนกินไอติมวอลก่อนนั่นเองนะครับ ก็จัดการคูณแล้วบวกนะครับ ตัวหน้า ต้องยุ่งไหมไม่ต้องยุ่งนะครับ มันเป็นเศษเกินอยู่แล้ว เราก็ลอกมาเลยนะครับ ตัวหน้าก็ไว้ข้างหน้า ตัวหลังคูณแล้วบวกแล้วต้องไว้ข้างหลังโอเคนะเอา3คูณ1ได้3บวกกับ2เป็น5ได้เศษ5ส่วน3โอเคนะครับ สังเกตในกรอบสีเขียวของครูลูกตอนนี้มีจำนวนคละโผล่มาอีกไหมไม่มีแล้วนะครับ เป็นการบวกเลข เศษส่วนเลยใช่ไม่ใช่อ้าวจะบวกลบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อทำส่วนให้เท่ากัน ดังนั้นครูจะทำส่วน8ให้กลายไปเป็นอะไร เป็น24ตามเป้าหมายที่เราหาโอเคนะครับทำอย่างไรให้8กลายเป็น24ดีคูณอะไรลูก ก็คูณ3เข้าไป ถ้าด้านล่างคูณ3ด้านบนทำไงด้วย คูณ3ด้วยโอเคนะครับ จัดการแปลงตัวหน้า7 3 21 8 3 24 ตอนนี้ตัวหน้าของครูส่วนกลายเป็น 24 ตามที่ต้องการหรือยัง เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับแสดงว่าตัวหน้าเสร็จแล้วไปจัดการตัวหลังตัวหลังครูต้องการแปลงตัวด้านล่างนะครับจาก 3 ให้กลายเป็นเป้าหมายคือ 24 ของเราทำอย่างไร 3 กลายเป็น 24 ลูก คูณ 8 ถ้าด้านล่างคูณ 8 ด้านบนก็ต้องคูณ 8 ด้วยดังนั้นจัดการแปลงตัวหลังลูก 5 8 เป็น 40 3 8 24 ตอนนี้ตัวหลังครูตัวส่วนเป็นอะไรแล้วเป็น 24 แล้วเช่นเดียวกันดังนั้นตอนนี้ส่วนเท่ากันอย่างส่วนเท่ากันแล้วนะครับถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วเราเอาเศษคือตัวบนมาทำไงกันเลยมาบวกกันเลยนะครับ21บวกกับ40กลายเป็น61ตัวล่างเหมือนเดิมคือ24เสร็จเรียบร้อย1ข้อแป๊บเดียวเองเห็นไหม ได้นะครับแต่สูตรคูณต้องแม่นนะเอาไปต่อ ตัวอย่างอีกข้อนึงครับข้อที่2ลูกลองดูการลบบ้างครับ7เศษ2ส่วน9ลบกับ5เศษ3ส่วน12ดังนั้นจะบวกจะลบเศษส่วนได้ส่วนต้องเป็นไงกัน เท่ากันแต่โจทย์ข้อนี้มีส่วน9กับส่วน12แบบนี้เท่าไม่เท่าไม่เท่าหน้าที่เราต้องหาครนใช่ไหมครับเพื่อกำหนดเป้าหมายก็เอาตัวส่วนด้านล่างมาหาครนกันนะครับหารสั้น2ตัวใดๆเป็นรูปตัว L เอาหารสั้น9 12เลขอะไรหาร9หาร12ลงตัวไม่เอา1ลูก เลขอะไรครับเลข3นะเพราะ9กับ12อยู่ในสูตรคูณแม่3ใช่ไหมเอา3หารได้แน่นอนเอา3หาร9ครับ ก็ต้องแม่3ใช่ไหม3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12เอาหารต่อสิครับอะไรล่ะลูกหาร3หาร4ได้ลงตัวไม่เอาเลข1ครับ เจอไหม ไม่เจอนะครับเพราะไม่มีเนาะถ้าไม่มีก็คือเสร็จแล้วนะครับคอรนอหารสั้น2ตัวใดๆเอาเป็นตัวอะไรเอาเป็นตัว L นะครับตัว L ทำอย่างไรกันเอาในตัว L มาคูณกันใช่ไหมก็จะได้ว่า3คูณ3คูณ4นะครับดังนั้น3 3 9 9คูณ4เป็นเท่าไหร่3 3 9เนาะ9คูณ4เท่าไหร่ลูก36นั่นคือเป้าหมายของเราครับโจทย์ข้อนี้ต้องทำตัวส่วนหรือตัวล่างให้กลายไปเป็นอะไร เป็น36ให้หมดโอเคนะ ได้นะครับดังนั้นเอาครูแบ่งสักนิดนึงนะเพื่อความเรียบร้อยนะครับลอกโจทย์หน่อยซิเอา7เศษ2ส่วน9นะครับลบกับ5เศษ3ส่วน12ข้อนี้ทำส่วนให้เท่ากันเลยได้ไหม ยังไม่ได้นะครับเพราะอะไรถึงไม่ได้เพราะสังเกตนะลูกทั้ง2ตัวครับครูทำสีฟ้าๆตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรหมดเลยเป็นจำนวนคละนะครับครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นจำนวนคละให้ทำไงก่อน ให้คูณแล้วบวกก่อนเสมอโอเคนะครับให้คูณแล้วบวกก่อนเนาะเอาดังนั้นจัดการนะครับ อันนี้ก็คูณแล้วบวก ตัวหลังก็คูณแล้วบวก นะครับดังนั้นจัดการแปลงทีละตัวแปลงตัวหน้าต้องไว้ด้านหน้าโอเคนะครับดังนั้น9 7เท่าไหร่9 7 60อะไร63บวกกับ2ครับเป็น60อะไรลูก65ส่วน9เห็นไหมครับอันนี้อยู่หน้าก็ต้องไว้ข้างหน้าห้ามสลับนะการลบสลับไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เสร็จแล้วกั้นด้วยเครื่องหมายลบก็ใส่เครื่องหมายลบนะครับได้ไหมเอาจัดการตัวหลังต่อตัวหลังก็12 5 60คูณนะ60บวกกับ3เป็น60อะไร63ส่วน12ได้ไหมครับ ได้นะอ้าวดังนั้นตอนนี้สังเกตในกรอบสีเขียวของครูลูกในกรอบสีเขียวของครูยังมีจำนวนคละหลงเหลืออยู่ไหมครับมีไหม ไม่มีนะครับถ้าไม่มี เข้าสู่การลบเลยนะครับการจะลบเศษส่วนได้ต้องทำไงลูกทำส่วนให้เป็นไงกันเท่ากันแล้วตอนนี้ส่วนครูเท่าไหม ส่วนครูไม่เท่านะมี9กับ12ครับแต่เรารู้แล้วเป้าหมายโจทย์ข้อนี้ต้องทำตัวส่วนให้กลายไปเป็นอะไร ต้องทำตัวส่วนให้กลายไปเป็น36เนี่ยครับเป้าหมายของเรา โอเคนะดังนั้นจัดการแปลงทีละตัวครับครูจะจัดการแปลง9ก่อน แปลง9ให้กลายเป็น36คูณอะไรครับ ก็คูณอะไรเข้าไป9 4 36ใช่ไหมถ้าด้านล่างคูณ4ครับแสดงว่าด้านบนต้องทำไงด้วยต้องคูณ4ด้วยโอเคนะครับดังนั้นจัดการตัวหน้าก่อนครับ65คูณ4 65คูณ4ได้เท่าไหร่ดี คิดทันไหม คิดออกไหมครับ ถ้าคิดไม่ออกให้ตั้งทดนะครับแต่ถ้าเกิดใครคิดออกก็ตอบเลยว่า200เท่าไหร่260โอเคไหมครับบางคน260มาจากไหนก็ตั้งนะลูกเนี่ย65คูณ4นะครับก็4 5 20ทด2เนาะ6 4 24บวก2กลายเป็น26เห็นไหมเท่าไหม เท่ากันนะครับดังนั้นอยากคิดเลขไวก็คิดบ่อยๆนะครับคิดบ่อยๆสูตรคูณต้องแม่นด้วย นะอ้าวดังนั้นไปต่อนะครับ ตัวล่างครับ94เท่าไหร่94 30 36โอเคนะครับดังนั้นจัดการครับตัวหน้าแปลงเสร็จเรียบร้อยตัวหน้าได้ส่วนตามต้องการยังได้แล้วนะครับตามต้องการจัดการตัวหลังครับ63ส่วน12ครูอยากจะเปลี่ยน12ให้กลายเป็น36ต้องทำยังไงครับ12กลายเป็น36ลูก คูณอะไรครับก็คูณ3ถ้าด้านล่างคูณ3แสดงว่าด้านบนต้องทำไงด้วยต้องคูณ3ด้วยครับ63คูณ3เป็นเท่าไหร่189โอเคนะครับถ้าเกิดใครคิดไม่ทันก็ ตั้งคูณเหมือนเมื่อกี้เนาะ ด้านล่างครับ12คูณกับ3เท่าไหร่ครับ12 3ก็36ตอนนี้ตัวหลังครูส่วนเป็นเท่าไหร่ลูก36ตัวหน้าตัวหลังตัวส่วนตัวล่างเป็นไงกันแล้วเท่ากันแล้วทำไงต่อครับก็เอาตัวบนมาทำไงกันเอาตัวบนมาลบกันเลยได้นะครับดังนั้นจัดการครับ260ลบกับ189ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 71 โอเคนะ ได้ 71 นะครับดังนั้นได้ 71 ส่วน 36 ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นวันนี้ฝากการบ้านเหมือนเดิมฝาก 2 หน้านะครับหน้าที่ 61 ถึง 62 ข้อ 7 ถึงข้อ 12 อีก 6 ข้อที่เหลือนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับโจทย์คล้ายๆเมื่อวานนะครับดังนั้นวิธีการทำก็คล้ายๆกับเมื่อวานนะครับคล้ายๆคลิปที่แล้วนะก็คือ ทุกข้อนักเรียนหาที่ว่างๆนะครับหาคอรนอให้ครูด้วยนะครับนักเรียนอาจจะหาตรงนี้ก็ได้นะครับที่ว่างด้านบนหรือ มาหาในข้อตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สรุปให้ครูนะครับคอรนอคืออะไรนะครับถ้าหาในข้อก็ขีดแบ่งสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ไม่ไปมั่ว กับวิธีทำของเราได้นะ นั้นฝากเอาไว้2หน้านะครับ6ข้อเนาะข้อ7ถึงข้อ12เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ